ไหวมาหาเงินเด้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ทองสิพามาเที่ยวแก่งคันสูงค่ะ มาเบิ่งน้ำโขงค่ะ อยู่อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ โอ้ คือลงไปบ่ได้ละพี่น้องเลย แต่แม่ทองสิถ่ายให้เบิ่งไกลๆ เนาะจ้ะเนาะ
ลงใต้แพคุณยาย ลงใต้
ไปแพครับ ยังโซ่พี่ครับ งามครับ
ลงไปใต้แพ
มันแพได้อยู่เด้ล่ะ
ลงไปได้
นี่มัน อันนี้ค่ะ ปกติกะเพิ่นกะเปิดให้คนอันนี้ นี่จ้าพี่น้อง แม่ทองพาลงมาเบิ่งก่อนละเอ้ย แม่น้ำโขงค่ะ นี่แม่น้ำโขง เสียงน้ำด้วยค่ะ ดังจากๆ อยู่นี่ นี่เป็นกระต๊อบ เวลานั้นเพิ่นเปิดค่ะ เพิ่นเปิดให้ไอ้นี่มานั่งกินข้าวกินน้ำพี่ค่ะ แล้วก็สินั่งพักกินข้าวค่ะ รู้สึกว่าสิเป็นแม่น้ำโขงที่แคบค่ะ ท่านี้ ได้ยินเพิ่นว่าท่าที่แคบ ที่บ่กว้างคือท่าอื่นค่ะ อยู่แก่งคันสูงค่ะ เป็นแก่งพู้น ซื่อพู้นสิเป็นแก่งค่ะ มันสิเห็นเนาะพี่น้อง สิเดียวเห็นอยู่ดอก นี่ล่ะเพิ่นว่าแม่น้ำโขงท่าที่แคบที่สุดค่ะพี่น้อง นี่ ปกติก็คนหลายอยู่ค่ะ คนมาเที่ยวคือหยังบาดมันคาโควิดค่ะ ก็เลยบ่ได้มา คนก็บ่ค่อยมีค่ะ พอดีแม่ทองมาทำธุระอยู่อำเภอชานุมานค่ะพี่น้อง เพิ่นมา นี่ก็อยู่ฝั่งโขงค่ะ นี่อยู่ฝั่งโขง ต้นบักฮุ่ง เดี๋ยวแม่ทองสิพาไปเบิ่งไอ้มีพญานาค นี่ค่ะ นี่ก็น่าจะสูงๆ เนาะ เสียงน้ำอันนี้เนาะ
แม่นอยู่ นี่จมแม่นอยู่สองด้านแล้วว่า
จ้ะ ไปแล้ว โอ้ย ยามนั้น ยามหนาวหัวลมออก คือสิอันเย็นแฮงว่าซั่นดอก อายแม่น้ำน่าเย็นขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาย้านเสียงน้ำไหลไหม ไหลแฮงพร้อมเด้ น้ำขุ่นพร้อมค่ะท่านี่ บ่ได้คือทางบ้านแอดสอด บ้านแอดสอด สิท่ากว้างกว่านี้ค่ะ อันนี้เพิ่นค่ะนี่ มีของใหญ่ เสือไว้ค่ะ อันนี้นะนี่หลวงพ่อเพิ่น เอาไว้สักการะบูชาค่ะพี่น้อง อันนี้พญานาคค่ะพี่น้อง พญานาคสถานที่ เพิ่นมีคนเที่ยวค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้เงียบบ่มีคนค่ะพี่น้อง มีค่ะ มีโต สีน้ำเงินกับโตสีขาวค่ะ โอ้ย แม่บอพญา ไอ้นี่เพิ่น พญานาคเพิ่นโยนเหรียญอธิษฐานขอพรค่ะ จากเจ้าพ่อเจ้าปู่พญานาคเพิ่นค่ะ ที่เป็นอ่าง นี่ค่ะ ตัวยาวอยู่ค่ะ ลำตัวของท่านตัวยาวอยู่เด้ พญานาค สีเงินค่ะ เขาเจ้าก็ลอดอยู่ค่ะ ลอดขอพรขอหยังอยู่ นี่ค่ะ ตัวยาวอยู่ เกี่ยวไปนำศาลาเพิ่นเนาะ อันนี้ศาลาเพิ่นเป็นศาลาวัดมันนะ ค่ะ แม่ทองก็บ่ได้อันนี้ด้วยค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง พอดีผ่านมาสิฟ้าวไปธุระทางอื่นค่ะพี่น้อง เอาแบบแป๊บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สิว่าแม่ทองฟ้าวก็ฟ้าวอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังอันนี้ก่อน แม่ทองมีโอกาสก่อนนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ทองสิมาอันนี้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งใหม่ ค่ะ นี่ค่ะ แต่จังใดกะแม่ทองก็ขอจบคลิปนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวแม่ทองสิมานำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาฟังใหม่ แบบฟ้าวๆอยู่ค่ะ มีงานด่วนก็เลยต้องฟ้าวถ่ายฟ้าวอันนี้ค่ะ แต่จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามจังใดก็ติดตามแม่ทองไปได้ แม่ทองสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆหยังไปพ้อใส่ก็สิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีจ้า